วันนี้นะครับ มาเลือกตั้งนี่ตอนนี้ใกล้ห้าโมงแล้วเดี๋ยวว่าจะรอ รอเขาปิดหีบแล้วก็ ดูเขานับคะแนนต่อเลย ตอนนี้มันนับกันมาได้ประมาณสัก เอ่อสี่สิบห้านาทีแล้วเนี่ยเบอร์แปดเนี่ย ชัชชาติเนี่ยเบอร์แปดเนี่ยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบคะแนนละ อันดับสองเนี่ยสุชัชวี สี่สิบห้าคะแนน อันดับสามนี่มันเป็น วิโรจน์นะวิโรจน์ยี่สิบคะแนน แล้วก็สกลธี สิบห้าคะแนน แล้วก็อัศวินกรสนานะห้าคะแนนเท่ากัน ห้าคนรวมกันเนี่ยผมมันไม่รู้ถึงถึงครึ่งยังไม่ถึงครึ่งชัชชาติเลยนะห้าคนรวมกันตอนเนี้ยแต่แต่สก ประชาธิปัตย์นำสกประชาธิปัตย์นำเพราะว่าเขาเป็นสกเก่า นะครับเอ้ยขนาดสกนะ สกเนี่ยยังมีคนกาเบอร์แปดตั้งเยอะเลยบัตรเสียด้วยเพราะว่ามันไม่มีสกเบอร์แปดนะแต่คนเข้าใจว่าชัชชาติเนี่ย ส่งสกแล้วก็เลือกไปเป็นเบอร์แปดด้วยนะ
บัตรเสียครับเลือกเบอร์แปด
ดีแปด ดีแปด